こんばんは皆さんวันนี้เรามาเจอกันตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าใครเปิดตอนเช้าก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเซนเซอัดตอนกลางคืนเนาะวันนี้เราถึงบทที่ สามสิบสาม นะครับ ไดซังจูซังขะนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรียนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนอื่นใครที่เพิ่งมาฟังนะครับ หรือเพิ่งมาติดตามนะครับ ก็กดติดตามกดซับ ซับสไครบ์ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาคลิปดีๆของภาษาญี่ปุ่นมันจะเด้งเด้งเด้งให้ทุกคนเลยนะทุกคน อ่ะสำหรับวันนี้นะหัวข้อก็คือโดโนคุไรมาจิมัสกะนะครับ สำคัญคือคำว่าโดโนคุไรนะโดโนคุไรนี่คือคำอะไรนะฮะโดโนคุไรจะมีความหมายว่า ประมาณเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบของการใช้คำพูดมากเลยนะมันจะมีสองประเภทก็คือโดโนคุไรกับโดโนกุไรนะครับทุกคนอ่าทีนี้ <coughs> ใครอยากเรียนไวยากรณ์เพิ่มเติมเซนเซจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับก็ไปกดดูวิธีการใช้โดโนคุไรนะครับ โดโนคุไรเป็นคำประเภทคำถามนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะ จ้าคิคิฮาชิเมมาโช
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก เอ็น เอช เค World Japan ครับ ดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ มาสนุกสนานไปกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่ สามสิบสาม เกี่ยวกับการถามว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำอะไรบางอย่างครับ
ไคโตะกับไม้เพื่อนของเขามาถึงพิพิธภัณฑ์นินจาในจังหวัดมิเอะแล้วค่ะ พวกเขาตัดสินใจจะลองใช้ชูริเกนหรือดาวกระจายอาวุธลับนินจา แล้วก็ไปเข้าแถวต่อคิวกันค่ะ
มาฟังบทสนทนากันครับ
どのくらい待ちますか？じゅうごふんくらいです。わかりました。
すごい、本物の手裏剣だ。
あの的に投げてください。
えい。ああ、落ちちゃった。
ははは。
มาดูความหมายกันไปทีละช่วงครับ
ไม้ถามพนักงานว่าจะต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะเข้าไปในพื้นที่ของดาวกระจายได้
どのくらい待ちますか？
รอประมาณเท่าไหร่ครับ
พนักงานตอบว่า
じゅうごふんくらいです。
ประมาณ สิบห้า นาทีครับ
ไม้ตอบว่า
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
ในที่สุดก็ได้เวลาขว้างดาวกระจายกันแล้ว ไคโตะตื่นเต้นที่ได้เห็นดาวกระจายอาวุธลับค่ะ
すごい、本物の手裏剣だ。
สุดยอด ดาวกระจายของจริงน่ะ
พนักงานอธิบายให้ทั้งสองฟัง
あの的に投げてください。
กรุณาขว้างไปที่เป้าโน้นครับ
ไม้ขว้างออกไป
えい。
ฮึบ
ああ、落ちちゃった。
อ่า ร่วงซะแล้ว
ดาวกระจายอาวุธลับของไม้ไม่ปักเข้าเป้าแล้วก็ร่วงลงพื้นค่ะ
สำ
อ่า ก่อนไปสำนวนหลักเนาะเซนเซอธิบายคำว่าโดโนกุไรนะครับโดโนกุไรเนี่ยเป็นคำประเภทกิมงชินะหรือคำประเภทเขาเรียกว่าคำถามนะฮะโดโนกุไรนะครับมันจะเอาไว้ใช้คู่กับคำกริยาอย่างเช่นอันนี้คือคำกริยาคำว่ามาจิมัสกะมาจิมัสกะทุกครั้งเวลาใช้คู่กับคำกริยาเนี่ยเราจะต้องใช้คำถามเสมอเพราะว่าโดนุกุไลเนี่ยมันเป็นคำประเภทคำถามนะครับเป็นคำประเภทคำถามนะอ่าทีนี้เซนเซจะยกตัวอย่างโดนุกุไลกับคำอื่นให้ดูนะครับมันจะมีความหมายว่าประมาณเท่าไหร่ประมาณยังไงนะครับอย่างเช่นเราใช้คำว่าโดโนกุไรอ่าทาเบมัสกะเซนเซชอบคำใช้คำว่าทาเบมัสนะทุกคนเพราะมันเข้าใจง่ายเรื่องกินน่ะเข้าใจง่ายเนาะโดนุกุไรทาเบมัสกะอย่างเงี้ยก็จะมีความหมายว่ากินเท่าไหร่เนาะกินเยอะแค่ไหนต้องกินประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับโดนุกุไรเนี่ยมันถามเกี่ยวกับเรื่องปริมาณหรือถามเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาเนาะทีนี้เรื่องของการกินเนี่ย <coughs> มันก็สามารถถามได้สองแบบคือถามเรื่องของระยะเวลาก็ได้ถามในเรื่องของปริมาณก็ได้นะครับอ่าหรือเราจะใช้คำว่าโดโนกุไรเบงเคียวชิมัสกะอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับโดโนกุไรเบงเคียวชิมัสกะจะมีแบบเอ้ยคุณเรียนมาประมาณเท่าไหร่แล้วสมมติว่าเซนเซเจอทุกคนที่พูดญี่ปุ่นได้อยู่แล้วเนาะเซนเซก็อยากรู้ว่าเออเรียนมานานไหมเรียนมาประมาณเท่าไหร่แล้วเซนเซอาจจะใช้คำถามถามทุกคนว่าโดโนกุไรเบงเคียวชิมัสกะอ่าเนี่ยหรือถามทุกคนตอนนี้เลยก็ได้นะครับถามทุกคนตอนนี้เลยนะทุกคนเรียนภาษาญี่ปุ่นมาประมาณเท่าไหร่แล้วเนาะโดโนกุไรเบงเคียวชิมัสกะช่วยพิมพ์ลงมาให้หน่อยเนาะเรียนมาสามเดือนสองเดือนหนึ่งปีห้าปีนะครับหรือใครไปเรียนที่ญี่ปุ่นมานะก็เราก็มาทบทวนกันนะครับอืม ทีนี้เวลาถามคำว่าคุไรเนี่ยมันจะมีความหมายว่าประมาณใช่ไหมครับทุกคน เวลาเราตอบเราก็มักตอบ คำว่าคุไรเนี่ย ตอบกลับมาด้วยเหมือนกัน อย่างอันเนี้ยพนักงานเขาถามว่าเออต้องรออะไหมไหมเขาถามว่าต้องรอประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับ พนักงานเขาก็พูดว่ารอประมาณสิบห้านาที ถ้าเราจะพูดว่ารอประมาณสิบห้านาทีเราก็พูดว่าจูโกฟุงคือระยะเวลานะครับ บวกกับคำว่าคุไรเดสจูโกฟุงคุไรเดสก็คือประมาณสิบห้านาที ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราบอกว่ารอประมาณสามสิบนาที เราจะพูดว่ายังไง รอสามสิบนาทีเราก็จะพูดได้อย่างนี้นะทุกคนซังจู ซังจุปปุ้งนะซังจุป ปุ้ง เดสซังจุปปุ้งเดสก็คือรอสิบห้านาที เอ้ยรอสามสิบนาทีนะครับ ถัดมา อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าฮงโมโนฮงโมโนเนี่ย มีความหมายว่าของจริงของแท้แน่นอนไม่ใช่ของปลอม นะ มันมักเอาไว้ คำหน้าคำนามแล้วก็ใส่คำช่วยโนะอย่างนี้เพื่อเน้นย้ำว่าเฮ้ยเนี่ยของจริงว่ะ อ่า ไคโตะตกใจมากเลยเพราะว่าการเห็นดาวกระจายของจริงทุกคนตื่นเต้นไหม ใครเคยเห็นดาวกระจายของจริงดาวกระจายอันจริงไม่ได้เล็กนะทุกคนอันจริงใหญ่มากเพราะดาวกระจายจริงเนี่ยมันใช้ปาใส่คนแล้วคนก็ตายคือก็เปรียบเสมือนมีดอะ ที่แบบมีหลายๆเล่มหลายๆเล่มอะแล้วก็ถูกปาออกไปอะมันก็ไปจิ้มใช่ไหมครับเออดาวกระจายจริงอันตรายนะทุกคน <coughs> เป็นของอันตรายนะครับดาวกระจายเรียกว่าชูริเค็งชูริเค็งนะทีนี้ถ้าเราจะลองฝึกเอาคำว่าฮงโมโนะเนี่ยมาใช้นะ ของอะไรที่มักจะเป็นของปลอม มันก็จะต้องมีคำว่าฮงโมโนะมาใช้เสมออย่างเช่นอุ้ยเพชรปลอมอย่างเงี้ยเราบอกไม่ใช่นี่คือเพชรจริงนึกออกไหมครับอ่าเพชรจริงทองคำจริงอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็พูดว่าฮงโมโนโน ไดยาฮงโมโนโนไดยามอนโดไดยามอนโดนะฮะก็คือ diamond diamond คือแปลว่าเพชรนะครับทุกคนฮงโมโนโนไดยามอนโดอ่านะอันนี้ตัวอย่างนะครับ โคโนมัโตนินาเกเตกุดาไซ อันนี้ทุกคนจำไว้เลยว่า มัโตนินาเกรุ มัโตนินาเกรุมัโตเนี่ยจะมีความหมายว่าเป้า เป้านะครับทุกคนมาโตะเป้าที่เป้าเอาไว้ปาเนาะแต่ เอ่อไม่ คล้ายๆกับคำว่าเป้าหมายอ่ะอ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็นคำว่าเป้าหมายเนี่ยเสียงมันจะไม่ได้อ่านว่ามาโตะมันจะอ่านว่าโมกุเตกิ แต่ใช้คันจิเหมือนกันนะทุกคนน่าอย่างเงี้ยนะ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เนี่ย เราจะใช้คำว่าโมกุเตกิ อ่านะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยบางทีก็สุดๆเหมือนกันนะทุกคน คือถ้ามันเป็นตัวเดี่ยวเนี่ย เขาจะตีความไปเลยว่าออกเป็นเสียงภาษาญี่ปุ่น อันนี้เรื่องของคันจินะครับ อ่า ใครอยากเก่งคันจิ เดี๋ยวเซนเซถ้าทำซีรีส์คันจิแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ อันนี้ซีรีส์คันจิยังไม่ได้ไม่ได้ทำมากนะ มีทำแค่ แปดสิบ ตัว ใครอยากเรียนคันจิก็ไปดู หน้าปกออกสีส้มๆอ่ะ จะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ ตัวที่เป็นพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าอยากเรียนคันจิเพิ่มหรือใครอ่อนคันจิเนาะ ก็เดี๋ยวมี มีซีรีส์ต่อประมาณ สองร้อย ตัวนะครับ ก็ติดตามไว้นะ ซับไครบ์ไว้แล้วก็ไปหาเรียนในในคลิปได้เลยนะครับ มีทำไว้เนาะ A นะฮะ A ถัดมาก็โอจิจัตตะ รูปจัตตะเนี่ยเป็นรูปเขาเรียกว่ารูป กันเองเนาะหรือรูปไม่สุภาพนะ จะมีความหมายว่าเสียแล้ว <coughs> เสียแล้วหรือว่าซะเลย หรือแบบ เออ มันตกไปแล้วอ่ะอ่ามันจะมีความหมายว่าแบบนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยรูป จัตตะเนี่ย มันจะมาจากรูปสุภาพแบบนี้นะทุกคน อย่างเช่นเราพูดว่ากิน กินนะครับทาเบรุ ทีนี้ถ้าเราบอกว่า อุ้ย กินไปแล้วอ่ะ กินไปซะแบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะพูดว่าทาเบเตะ ชิไม มาชิตะ อันนี้รูปสุภาพนะครับ ทาเบเตะชิไมมาชิตะ เขาจะเรียกว่ารูปชิไมมาชิตะนะครับ ชิไมมาชิตะ ก็คือบ่งบอกอาการที่แบบทำไปแล้วย้อนกลับมาไม่ได้เนาะ อย่างเช่นแบบเขาเดินไปเสียแล้ว เขากินไปเสียแล้ว อย่างนี้ ทีนี้รูปชิไมมาชิตะเนี่ย มันก็เป็นรูปสุภาพ ทีนี้ถ้าไม่ใช่รูปสุภาพเนี่ย มันจะตัดตรงนี้ออกหมดเลยทุกคน แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ทาเบ จัตตะ อ่า นะ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ จากยาวมากๆกลายมาเป็นสั้นซะงั้นนะ ทาเบจัตตะ ทาเบจัตตะนะ ก็มีความหมายว่ากินซะละละ กินเสร็จเสียแล้ว อย่างเงี้ยนะครับ อืม ถ้าใครงงตรงนี้เดี๋ยว เซนเซลงลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ไปดูที่ลิงก์ด้านล่างเอาเนาะ แต่ให้มีความเข้าใจความหมายว่ามันเป็นการบอกอากัปกิริยาที่แบบ ทำไปแล้วโดย ไม่ทันได้ตั้งใจเนาะ เออ หรือ หรือฉันเผลอพูดไปแล้วอย่างเงี้ย เราไม่ได้ว่าพูดแล้วนะทุกคน เราจะเน้นว่าเราเผลอพูดไปแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นฮานาชิจัตตะ เรื่องไม่ดีอ่ะเราเผลอพูดไปแล้วฮานาชิจัตตะ หรือความลับอย่างเงี้ย เราเผลอพูดไปแล้ว เออ ยกตัวอย่างนี้น่าจะเข้าใจมากกว่าเนาะ คำ อย่างเช่นคำว่าความลับก็คือ ฮิมิสึ อย่างนี้ก็ได้ฮะ ฮิมิสึ ฮานา ฮานาชิจัตตะ อ่า นี่รูปจัตตะนะ แบบ อุ๊ย ดันพูดความลับไปเสียแล้ว ฮิมิสึฮานาชิจัตตะ อย่างเงี้ยนะครับ นึกออกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะครับ ฝึกอ่านเนาะ อ่านให้คล่อง จริงๆ ถ้าใครติดตามนะ วันนี้บทที่ สามสิบสาม แล้วเนาะ ก็น่าจะคล่องแล้วนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะ โดโนกุไรนะ โดโนกุไรมาจิมัสกะ โดโนกุไรมาจิมัสกะ ออกเสียงตามเซนเซนะครับ โดโนกุไร โดโนกุไรมาจิมัสกะ โดโนกุไรมาจิมัสกะ นะ ถัดมาคำว่า จูโกฟุง จูโกฟุง จูโกฟุงกุไรเดส จูโกฟุงกุไรเดส อ่า คำนี้เรารู้อยู่แล้วนะฮะ วาการิมัสตะ วาการิมัสตะ สุโกย สุโกย อ่า อันนี้นะครับ ฮงโมโนโนชูริเคนดะ ฮงโมโนโนชูริเคนดะ อันนี้เราอาจจะใส่ accent ไปนิดนึงนะทุกคน เวลาพูดเนี่ย มันคือแบบอาการตกใจอะ ฮงโมโนชูริเคนดะ ฮงโมโนชูริเคนดะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า พนักงานก็ อาโนมัโตนินาเกเตคุดาไซ อาโนมัโตนินาเกเตคุดาไซ นะ เอ๊ะ อ่า อันนี้คือการอ่านให้ได้อรรถรสนะทุกคน เอ๊ะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ โอจิจัตตะ โอจิจัตตะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเคนะ วันนี้เล่นใหญ่
นวนหลักประจำวันนี้คือรอประมาณเท่าไหร่
どのくらい待ちますか？
สำนวน
どのくらい
เป็นคำถามแปลว่าประมาณเท่าไหร่หรือสักแค่ไหนคำว่า
待ちますか？
คือคำกริยารอ
待つ。
ที่อยู่ในรูป must ซึ่งกลายเป็น
待ちます。
และตามมาด้วยคำช่วยคะเป็นการบ่งชี้คำถามและทั้งหมดแปลว่ารอประมาณเท่าไหร่จุดสำคัญประจำวันนี้คือการถามว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะได้ทำอะไรบางอย่างถามโดยใช้คำถาม
どのくらい。
เพื่อถามเวลาหรือระยะทางหรือจำนวนครับ
อ๋อ ดังนั้นการจะถามว่ารอนานเท่าไหร่ ก็ใช้คำกริยารอ มัตสึ แล้วก็ถามว่า โดโนกุไรมัจิมัสกะ นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ฟังแล้วก็พูดตามนะคะ
待ちますか？どのくらい待ちますか？
ต่อไปฟังบทสนทนาเกี่ยวกับการรอครับ สถานการณ์คือ ชายคนหนึ่งอยู่ในรถแท็กซี่กำลังมุ่งหน้าไปสนามบิน ปรากฏว่าใช้เวลานานเพราะการจราจรหนาแน่น เขาจึงถามคนขับรถแท็กซี่ครับ
すみません。あとどのくらいかかりますか？にじゅっぷんくらいです。
มาดูความหมายกันครับ
すみません。あとどのくらいかかりますか？
ขอโทษครับ ใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
สำนวน
すみません。
ใช้เรียกความสนใจของอีกฝ่าย ต่อมาคำว่า
あと。
แปลว่าหลังจากนี้หรืออีก คือหมายความว่าจะนานต่อไปจากเวลาที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ และ
かかります。
คือคำกริยา
かかる。
แปลว่าใช้เวลาเสียเวลาหรือใช้เงินเสียเงินตามที่จำเป็น โดยอยู่ในรูป must ครับ
にじゅっぷんくらいです。
ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
คำว่า
にじゅっぷん。
แปลว่า ยี่สิบ นาที และ
くらい。
แปลว่าประมาณ
ฟังแล้วพูดตามค่ะ
どのくらいかかりますか？あと、どのくらいかかりますか？
มาลองกับอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ
อ่ะเซนเซอธิบายเรื่องโดโนกุไรคาคาริมัสกะนะครับทุกคน โดโนคุไรคาคาริมัสกะเนี่ยเป็นสำนวนนะทุกคนจำติดหัวติดปากไปได้เลยนะ มันมักจะใช้ถามเรื่องระยะเวลาก็ใช้ได้ ถามเรื่องปริมาณก็ใช้ได้ขึ้นอยู่กับบริบทหรือหน้างานที่เราถามนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรากำลังทำกาแฟอยู่เนาะฝึกฝึกชงกาแฟอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเกิดเราถามว่าโดโนกุไรคาคาริมัสกะเนี่ยมันจะมีความหมายว่าอ้าวเราใช้กาแฟมากหรือน้อย ทุกคน get ไหมครับ แต่อันเนี้ยเขาอยู่บนรถแท็กซี่ มันก็จะเป็นเรื่องของการถามเรื่องระยะเวลาอ่าทีนี้ถามเรื่องของเงินก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สมมุติว่าถ้าพูดถึงเรื่องการไปเรียนที่ญี่ปุ่นอ่ะไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับนิฮนริวงากุอย่างนี้นะฮะนิฮนริวงากุทีนี้ถ้าจะถามว่าไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะใช้ถามได้นะครับโดโนคุไรนะฮิโยวะโดโนคุไรโนฮิโยวะคาคาริมัสกะอ่า คาคาริมัสกะอ่ะ รูปคาคาริมัสไม่นิยมใส่คันจินะครับทุกคนมักจะเป็นรูปฮิราคานะนะ โดโนคุไรคาคาริมัสกะ อ่ะเราอาจจะเพิ่มคำว่าฮิโยเข้าไปก็ได้นะ จริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะทุกคนคำว่าฮิโยเนี่ยจะมีความหมายว่าค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเราพูดถึงนิฮนริวกะกุก็คือการไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะในกรณีนี้ก็คือการเรียนต่างประเทศใช่ไหมครับเราก็อยากรู้ค่าใช้จ่ายก็โดโนกุไรโนฮิโยวะคาคาริมัสกะอย่างนี้ก็ใช้ถามได้หรือถ้าเรากำลัง อ่ะ เมื่อกี้เซนเซยกตัวอย่างไปแล้วเนาะโคฮี โคฮีคือกาแฟนะฮะโคฮี นิซาโต ซาโต อิเรรุ โตกิอ่ะ เซนเซสมมุตินะ ทีนี้ อ้าว งงกับเขาดิ อ่ะ สมมติ เรากำลังใส่น้ำตาลเข้าไปในกาแฟเนาะโคฮีนิซาโต อิเรรุเซนเซ กดผิดโทษทีนะอิเรรุแปลว่าใส่นะครับ อ๋ออ้าวทำไมมันไม่ใส่ให้งงดิ เอออิเรรุโตกิก็คือตอนที่กำลังจะใส่น้ำตาลเข้าไปในกาแฟเนี่ยเราอาจจะถามว่าเออมันต้องใส่น้ำตาลประมาณเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถถามได้ว่าโดโนกุไรคาคาริมัสกะก็ได้นะฮะหรือถ้าพูดให้ชัดเนี่ย เราเปลี่ยนคำว่าคาคาริมัสเป็น อิเรมัสที่แปลว่าใส่ก็ได้นะฮะใส่ในที่นี้คือใส่น้ำตาลนะทุกคนไม่ใช่ใส่เสื้อผ้านะ อ่าโดโนกุไรอิเรมัสกะคือต้องใส่น้ำตาลประมาณเท่าไหร่ถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
สมมุติว่าเราถามคนอื่นว่าจะนั่งรถเมล์ไปพิพิธภัณฑ์ยังไง แล้วก็ได้รับคำตอบว่าเดินไปก็ได้ ลองถามดูว่าจะต้องเดินสักเท่าไหร่กว่าจะไปถึงครับคำว่าเดินพูดว่า
歩く。
และรูป must คือ
歩きます。歩きます。
เชิญครับ
อ่าทุกคนลองเอาคำว่า อารุคิมัสมาใส่เนาะกับโมสึมาใส่ อย่างอันแรกเนี่ยก็จะได้คำว่าโดโนกุไรอารุคิมัสกะ โดโนคุไรอารุคิมัสกะอย่างนี้นะครับ ว่าเอ้ยต้องเดินประมาณเท่าไหร่อ่ะคือเดินไกลไหมนั่นแหละเนาะ โด โดโน โดโนคุไรนะอารุคิมัสกะ อ่าอันนี้ก็จะมีความหมายว่าโดโนคุไรอารุคิมัสกะอันนี้ก็จะมีความหมายว่า เออ ต้องเดินแบบไปไกลประมาณเท่าไหร่นะครับ หรืออันนี้เราจะถามว่ามันอยู่ได้นานไหมนะครับก็คือใช้คำว่า โดโนคุไร โมจิมัสกะ อย่างนี้ก็ได้ โดโนคุไรโมจิมัสกะ คือแบบ เออ มันอยู่ได้นานเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเค ต่อ
どのくらい歩きますか？どのくらい歩きますか？
ได้เวลาของช่วงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องแล้วครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีบอกระยะเวลาครับ
ในบทสนทนาระยะเวลารอคือจูโกฟุงกุไรหรือประมาณ สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ
ครับคำว่านาทีพูดว่า
分。
ก็นำคำนี้ไปต่อท้ายตัวเลขครับ เช่น ห้า นาทีพูดว่า
ごふん。
และ สิบ นาทีคือ
じゅっぷん。
ตรงนี้ขอให้สังเกตและระมัดระวังเกี่ยวกับวิธีการพูดคำว่า สิบ
じゅう
ที่มี
分。
ตามมานะครับ
เสียงเขาเบาเนาะ คือ <laughs> โกฟุงนะทุกคน มันอ่านว่าฟุงนะครับ โกฟุง แต่ทีนี้เวลามันออกเสียงเรื่องของการนับนาทีเนี่ย เวลาเป็นสิบเนี่ย มันไม่ใช่เป็นจูฟุงนะ มันคือจุบปุง จุบปุง คือเสียงมันจะเปลี่ยนนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนจุบปุงนะ หรือสิบห้าเนี่ย มันจะเป็นจูโกฟุง จูโกฟุง เสียงจะเป็นตัว F แต่พอเป็นสิบนาทีเนี่ย จุบปุง จุบปุง มันก็จะปิดด้วยปอปา อันนี้เป็นเรื่องของอัต อ่า เขาเรียกเรื่องของอรรถศาสตร์นะทุกคน อรรถศาสตร์คืออะไร เดี๋ยวอันนี้มันอาจจะลึกเกินไป แต่เซนเซอธิบายคร่าวๆนะ ใครเรียนช่องนี้คุ้มมาก เพราะแต่ก่อนน่ะ เอ่อ เดี๋ยวเซนเซบอกให้ คือแต่ก่อนน่ะ ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองทุกคน อิจิฟุง นิฟุง ซัมปุง โกฟุง ลบปุง อย่างเงี้ย ได้แต่ท่องเอา แต่ว่าไม่ได้มีความเข้าใจ จริงๆมันมาจากเรื่องอรรถศาสตร์ ก็คือเสียงของตัวอักษรที่มันมากระทบกันแล้ว เสียงมันลดลง เสียงมันลดลงแล้วทำให้เปลี่ยนเสียง มันมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงเป็นจุ๊บปุง ไม่ใช่เป็นจูฟุง เนาะ วันหลังเซนเซก็ แต่อันนี้ก็ใช้เวลานะ เพราะว่าใช้เวลาในการทำเหมือนกันทุกคน เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องลึกเนาะ อันนี้ก็ให้ทุกคนจำไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะนับเวลาเป็นเนี่ย เดี๋ยวเซนเซทำรายละเอียดลงไปให้นะครับ ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ดูที่ลิงก์ด้านล่าง ใครที่เรียนผ่าน TikTok ต้องมาเรียนผ่านบ้านแดงเท่านั้นนะครับ อันนี้บอกก่อนเนาะ
ฟังแล้วพูดตามเลยค่ะ ห้า นาที
ごふん。
สิบ นาที
じゅっぷん。
สิบห้า นาที
じゅうごふん。
ยี่สิบ นาที
にじゅっぷん。
ต่อไปคือระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงพูดว่า
時間。
หลังตัวเลขนำคำว่า
時間。
ต่อท้ายเข้าไปเช่นหนึ่งชั่วโมง
いちじかん。
หรือถ้าเป็นสองชั่วโมงก็คือ
にじかん。
แต่ต้องระวังนะครับตัวเลขบางตัวออกเสียงแตกต่างออกไปในส่วนนี้คำว่าสี่ชั่วโมงคือ
よじかん。
เจ็ดชั่วโมง
しちじかん。
และเก้าชั่วโมงคือ
くじかん。
เอาล่ะครับทีนี้พูดว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีได้ไหมครับ
พูดว่าอิจิจิกังซังจุปุนใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับนอกจากนี้ก็แทนที่จะพูด
さんじゅっぷん。
สามสิบนาทีก็พูดว่า
半。
หรือครึ่งก็ได้นะครับฉะนั้นวิธีพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ
いちじかんはん。
ต่อไปมาฟังบทสนทนากันอีกครั้งครับ
どのくらい待ちますか？
じゅうごふんくらいです。
わかりました。
すごい、本物の手裏剣だ。
あの的に投げてください。
えい。ああ、落ちちゃった。マイクと一緒にポップカルチャー。
ได้เวลาของช่วงสัมผัสวัฒนธรรมป๊อปไปกับไมค์แล้วค่ะ วันนี้เป็นการแนะนำการท่องเที่ยวแบบสัมผัสประสบการณ์จริงค่ะ
โปรแกรมที่จัดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมีกิจกรรมมากมายหลายชนิดเลยล่ะครับ
อย่างในบทสนทนาประจำบทเรียนนี้ ไม้กับไคโตะก็ขว้างชูริเกนหรือดาวกระจาย อาวุธลับนินจาด้วยนะคะ
ใช่ครับหรือเราอาจจะอยากลองสัมผัสประสบการณ์เป็นนินจาหรือซามูไรหรือบางทีอาจจะชอบใส่ชุดกิโมโนเข้าร่วมพิธีชาจัดดอกไม้หรือทำขนมญี่ปุ่นนะครับหรืออาจจะเลือกทำอะไรที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับ
อย่างเช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่นการทำแบบจำลองตัวอย่างอาหารจริงอย่างที่วางอยู่ตามหน้าต่างร้านอาหารครับรู้จักแบบจำลองที่ว่านี้ไหมครับ
อ๋อ รู้จักค่ะ เป็นแบบจำลองอาหารที่ใช้พลาสติกเหมือนกับอาหารจริงๆเลย
ใช่ครับคือเราสามารถทำอาหารปลอมขึ้นมาได้ด้วยตัวเองครับนอกจากนี้ยังมีสถานที่หลายแห่งซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของญี่ปุ่นที่เปิดโอกาสให้สัมผัสประสบการณ์ภัยพิบัติจำลองอีกด้วยครับเช่นแผ่นดินไหวฝนตกหนักไฟไหม้และสึนามิเพื่อเรียนรู้การเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติครับ
อ่าเป็นไงทุกคนเนาะหัวข้อนี้ก็พูดถึงกิจกรรมนะครับคำว่ากิจกรรมเนี่ยคือกิจกรรมนะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคัตสึโดนะทุกคนให้ไปเพิ่มนะครับ คัตสึโดอ่านะเผื่อเราได้ยิน ทีนี้มันก็จะมีแบบการใส่ชุดคีโมโนะนะคีโมโนะคิดอย่างนี้นะ แล้วก็ขนมญี่ปุ่นนะ วาคาชิ เซนเซนึกคำไม่ออกนะ น่าจะเป็น เอ่อ จะเขียนว่าขนมญี่ปุ่นนึกไม่ออกนะฮะ ก็เป็นนิฮอนโนโอคาชิอย่างนี้ก็ได้แล้วกัน นิฮอนโน โอ โอคาชิ อ่านะ ขนมญี่ปุ่นนะครับ ขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งแป้งถั่วถั่วไม่ถั่วแดงก็ถั่วดำทุกคนมีแค่นี้เองเนาะ อ่า แล้วก็แบบจำลองอาหารนะครับ สำหรับวันนี้นะ ก็คิดว่าทุกคนก็อาจจะจบไปด้วยความสนุกแล้วก็ได้สาระความรู้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามนะ วันนี้เราต้องพูดคำว่าโดโนกุไรมาจิมัสกะได้แล้วนะ ใครพูดได้แล้วกดบวกหนึ่งลงมาให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปถัดไป